อย่าไป ใจจ้อย ได้อยู่ดอกสอง ดอกแรกคนพิพาทดอกสองคน ว่าจะเจ้า ท่านเจมส์ข่อยบ่เดียว เจ้าท่านเจมส์ข่อยบ่ คนน้องบ่ท่านเจมส์คนดอกแรกข่อยพลาดเจ้า ดอกสองข่อยบ่พลาดเจ้าข่อยย้อนนี่มันก็ได้เดี๋ยวนี้ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา ถอยออกไป ถอยออกไป ยืนตรง ยืนตรงเออ เห็นดีๆ อย่านะ โพสเลยก็ได้เด้อนี่พอดี โพสเด้อ เอ้ยใจร้อยบ่ ดอกแรกข่อยพลาดเจ้าดอกสองข่อยบ่พลาด ข่อยทานเบิ่งหน่อยเบิ่งว่าให้พี่โพสไหม เดี๋ยวบ่ได้อย่าเข้ามา เจมส์ครับให้พี่โพสไหม โพสพี่โพสอะไรสักอย่างไหม เออโพสไหม เขาให้โพส พี่ชิมบอกว่าโพสเลย ผมสวนดิ ใจร้อยวะ โพสจะข่อยนะว่าได้รอบแรกกับรอบสองละโพสจะข่อยมังไว้แล้ว อย่ามานี่ อย่ามานี่ เคยออกกำลังกายปะ เคยออกปาม ขอยืมพื้นเด้อขอยืมพื้นเด้อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นั่งลงนั่งลงบอกกันดีๆนั่งลง ที่ผมพลาดดอกแรกไงพี่ยังขำดอกสองเสร็จผมกับสน เราไม่สน
ว่าไม่มี
มีคนจะข่อยเล่งไปแล้วเอาแลนน้ำกลนข่อยไหมแลนมาเล่น
แลนมาได้
แลนมา
ปวดขา
เอาว่าเขาว่าเจ้าท่าท่าข่อยสิเล่นเชิงบ่
บอกไม่ได้ว่าผมไม่ได้ว่าครับ
เอาไป ใจร้อยบ่เฮ้ย ใจร้อยบ่